สบายดีครับท่านผู้ชมครับ อ่าวันนี้ก็ขออนุญาตรายงานสภาพอากาศแถวๆบ้านผมให้ได้ทราบจักหน่อยนะครับ เนื่องจากความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน นะครับโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ บริเวณดังกล่าวนะครับมีความหนาวเย็นนะครับ โดยเฉพาะใน ยอดภูเนาะก็จะมีความเหน็บหนาวกว่าพื้นราบเฮานะครับ ก็อยู่แถวบ้านผมตอนนี้นะครับก็ หนาวประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศานะครับ แล้วก็ อุณหภูมิสิลดลงอีกนะครับ หนึ่งถึงสอง องศา นะครับ อันนี้ก็เฮาก็ดูแลสุขภาพ ให้ได้รับความอบอุ่นอยู่เสมอนะครับ ใส่เสื้อผ้าหนาๆนะครับ การรายงานสภาพอากาศในวันนี้นะครับก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ จบข่าวพี่น้อง